กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุขคนอยู่เมืองนอกและเมืองนามื้อนี้ก็เข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าพี่น้อง เข้าป่าหาหน่อไม้ มื้อนี้ออกมานาเข้าป่าไปหาหน่อไม้พี่น้อง
เห็นแล้ว
ไป
เยี่ยมแล้วก็เข้าเขา หาหน่อไม้แล้วแล้วกา สิไปขุดหัวบัวต่ออยู่หนองพู จะว่าพอได้ต้ม
<laughs> ชีวิตนาง นี่แหละจ้าพี่น้องชีวิตสองสาวกระเทยเฒ่า
อยู่ที่ซับหน่อไม้กะ จะที่เอฟตกน้ำ
<laughs> พู้นนางเลิศคือหยัง
นี่เด็กพี่น้องเขาก็ได้หน่อหนึ่ง
ปุ๊กได้มาแล้วพี่น้อง หนึ่งแหนงหนึ่งหน่อ หน่อไม้ค่ะหน่อไม้นี่ค่ะหน่อไม้ นางได้มาแล้วหนึ่ง
ได้มาเลยเด้อ จะแกล้งอยู่ดอกมื้อนี่ฮะ พรสวรรค์มาหาเองฮะบ่เคยตกต่อ ข้างหม้อไว้ถาโล พี่น้องเลย หน่อไม้บ่พอพ้นมันก็พ้นขึ้นมาให้คุด อืม ว่าได้ได้มันอึดหน่อไม้ ละโอ้ย แน่
เดี๋ยวจะปลายมันติ
บ่มันอะไรนะ หน่อดำหน่อขาวเอาหมด พอดีเห็นได้ลากะสิ ผ่าต้มไว้ใส่ตำป่าเลยนี่ แค่เพียง ก็หน่อไม้หน้าตัวเอง บ่ยากใครให้เด้
ได้อีกแล้วหน่อยอดหนึ่งพี่น้อง นี่เด้ยอดนี่ ได้ยอดนี่ หาหน่อไม้อยู่นา เอาแต่หน่อขาวๆนี่
บ่เห็น เห็นหน่อแบบนี้เดี๋ยวเอาหน่อแบบนี้ก่อน
สอง
สามแล้ว
สามหน่อแล้วจ้าพี่น้อง เข้าป่าหาหน่อไม้เด้อพี่น้องหาหน่อไม้มื้อนี้จ้า เมื่อสุขุสุคนมื้อนี้มาหาหน่อไม้ซื้อมาต้มกินเด้อจ้า คิดอยากหน่อไม้แบบว่าใส่แจ่วส้มๆนะพี่น้องเห็นเขาเจ้าเห็นเห็นเขาเจ้าลงในคลิปนะ มื้อนี้ก็เลยพากันลุยป่าหาหน่อไม้
หาหน่อไม้ไผบ้านนี่แหละ
หากะหาหน่อไม้ไผ่บ้านเด้พี่น้อง
หน่อไม้ไผ่ป่ายังบ่ทอดคอมัน เอาหน่อไม้ไผ่บ้านก่อน
ไม้ไผ่บ้านนะนี่ อันนี้ไม้ไผ่บ้านนะ
หน่อไม้ไผ่บ้าน โอ้ย
ค่อยๆหนึ่ง สอง สาม อันนี้ยายเรามา
ขายป่าบ่ ขายเอาเราเลยเดี๋ยวเรามาห่อ
น้อยๆก็สิเอา
พอจะได้ต้นทั้งใน
โพดโพพี่น้อง แหนงน้อยๆหนึ่งนั่นก็สิเอา
บ่ได้น้อยเด้อนี่แต่ข่อยสิเอาตัวนี้เลย โอ้ อืม มันสิแกง มา บ่ได้ซื้อนี่แหละเลย ปลูกไว้ก่อนเนาะ
เฮือนไปสิได้เด้ว่ะ
มาป้ามาหาหน่อไม้น้ำเฮานี่
ก็มาหน่อไม้
ถ่ายเอาแล้วนี่ป้า พอได้ให้พี่น้องเมืองนอกเห็นนำ
ได้อยู่บ่
หาก็ได้สี่หนอ
ป้ามาถามว่าได้อยู่บ่
ออกมาแต่หึงเลยนะ
เพิ่งออกมาเมื่อกี้ ป้าเราก็ออกมานาคือกันพี่น้อง
ไปสิได้เด้สิอัดเฮือนว่ะ
โอ้ย
เรามาหาหน่อไม้
จะทำนั่นแหละ
ขายก็บ่มีคน
ไปจะหาเงินบ่ได้
เงียบน้ำมันมันแพงเขาเลยบ่บ่ค่อยอยากมาเล่นดอกน้ำมันมันแพง
แม่นไปโลดเลาะ
มีแต่เลาะหั้นแหละข่อยว่า มีงานบุญแล้วก็ไปขายพี่น้อง โอ้ยน้อยๆก็เอาเนาะเจ้ มึงแม่ <laughs> คนน้อยๆหนึ่งก็เอาพี่น้อง
บ่น้อย
ได้อีกแล้วพี่น้อง
ทำแกง
สามสี่กินก็เดี๋ยว
หาหน่อไม้แล้วก็สิพาไปหาครัวบัวต่อได้อยู่หน้องได้
<laughs> ลงหนองบัว
พี่น้องเอ้ย สิลงหนองบัว
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปลงหนองบัวมื้อนี้ เพราะว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่งหนองบัวเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพากันลุยหนอง
พาพี่น้องไปเก็บหน่อบัวได้มื้อนี้ฮะ
นัดกันไว้ว่าสิพากันไปลุยหนองมื้อนี้ วาสนาสาวเฒ่า มิสแกรนด์ แก่งกอกพี่น้อง บ่แม่นอินอิงฟ้าเด้อพี่น้อง อันนี้อิงเฟือง <laughs> อันนี้อิงเฟืองพี่น้อง อิงเฟืองหาหน่อไม้เด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้คือดังแอดโลด
ครับนะฮะครับตูดแต่น้ำมันต่อมา
เอาอันเก่ามันนะนะฮะ
หืม
อันแหลมๆมันนะฮะ
อืม
นี่จ้าพี่น้องนั่นก็ได้แล้วเด้อจ้านี่จ้านี่จ้าหน่อไม้ หน่อไม้เด้อพี่น้องนั่นก็ได้หน่อไม้เด้อจ้าเบิ่งนี่ <coughs> เลิศค่ะ
ก้อนของของ
เข้าป่าหน่อไม้พี่น้อง
เขาสู้มาแล้วมันก็แม่ง
เข้าป่าหน่อไม้ค่ะ
เด็กนอนงามงาม กินบริต่อน้ำเพิ่น ไม่ใหญ่ได้บ่เอาบ่
หือ
ไม่ใหญ่บ่เอาบ่
อันใด
ทำไม
เบิ่งในสาย
หน่องามได้ตัวนี้
เออหน่อยงาเอาต้นนั้นแหละต้น ข้างหน้าก็เอาต้นนั้นแหละพี่น้อง เอาระวังเสียมถือกันเด้อ
อย่าน้ำถือ น้ำถือข่อย
นางเลิศเลิศพี่น้อง หาหน่อไม้ โอ้ยซับเอามอนอันนั้นซับมอนอ่อนๆนะก็จ้า
บอนะ ครับเครื่องก่อน
ซับมอนหากระจบแล้วมาซับจนอยู่พี่
ซับเครื่องก็ก็ก็
เออ
เครื่องเลยดิ
เออซับ
ซับจะได้ เครือมันอันน่ะ พวงครึ่งหนึ่งอยู่ ต้องอยากซับเครือออกมันขาด
นั่นนี่
หมักเทียมกระลุด ระวังน้ำกับพ่อ
สิได้บ่น้อ สิได้บ่พี่น้อง ลุ้นกัน มีแต่น้ำ
เป็นยังสิบ่ได้
นั่นเด้ นั่นเด้ นั่นเด้นางสุดท้ายนางก็ได้ ได้แล้วจ้าพี่น้องหน่อไม้ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า เลิศค่ะความสามารถของนางได้แล้วจ้า นี่จ้าพี่น้อง นางได้หน่อบักใหญ่หนึ่ง
อืมนอนนะก็ นอนได้ไหม เห็นอะไร
นี่พี่น้องหน่อบักใหญ่หนึ่ง นี่จ้านี่จ้า
น้องคงคอยคือไว้ยาเนาะ
ไปต่อพี่น้องหกอีหลีโอ้ยหกก็บ่ต้องขับไปดอก หกอีหลีก็บ่ต้องไปดอกย่านนะเว้ย ย่านย่านไหมพี่น้อง
ของสำนี้
นางบอกว่าของซ้ำนี้
อ่าเลิกเลย
โอ้ยหกปันนั่นก็น้ำมนต์เข้าไปเนาะแม่คุณ เมืองนางหาหน่อไม้พี่น้อง นางมนต์เข้าไป ปาดนางคือเข้าไปหกอีหลีพี่น้องเห็นบ่ หุ่นนางสับ หาหน่อไม้พี่น้องหาหน่อไม้เบิ่งสาวเพิ่นสับหน่อไม้ โอ้ยดังอุดๆอยู่ เป็นตาหน่อใหญ่แท้ หายังหาหน่อไม้พี่น้องมื้อนี้ โอ้ยหน่อบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง พูนรถค่ะพูน นางโยนออกมาแล้ว หน่อบักใหญ่หนึ่ง ออกมาได้แม่หกมาสิหก
ยังอยู่
ยังมีอีก
อืม
โอ้คือสิเลิศแท้วะ พูน โกยหน่อยๆหนึ่ง พอแล้วบ่ต้องเอาอันดอกแบบนี้หน่อน้อยๆหนึ่ง อ๋อเอาหมดครบหมดครบคอยหมดครบคอย โอ้ย โอ้ย หมดครบคอยพี่น้อง โอ้ย หมดลุ่ม
อืม
เพิ่นนั่งได้หลายหน่อเลย ก็หมดลุ่ม หน่อไม้พี่น้อง โอ้ย หมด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  หกลียังเข้าไป
พอแกงเลยเนาะ
พอแกงแล้วค่ะหกมากเลยเดี๋ยวไปลงหนองบัวกันพี่น้อง อันหาหน่อไม้แล้วก็สิไปลงหนองบัวต่อพี่น้อง ออกมาได้แล้วออกมาได้แล้วมันหกมันหกหมดหลายหลายพี่น้องเอ้ย
เอาไปทำไม
เดี๋ยวเราสิไปต่อหนองบัวกันอีกพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งหนองบัวฮ้อน บ่ไหวพี่น้องบ่ไหวโพ เฮ้อเมื่อยแห้ง ลงไป ลงไปเก็บหมากบัวพี่น้อง <laughs> ขึ้นมาแล้วพี่น้องขึ้นมาแล้วแต่หนองบัวเมื่อยอีหลี เศร้าโฮโฮ เมื่อยเมื่อยเมื่อยบ่ไหวพี่น้อง เพิ่น เพิ่นผู้นั้นเพิ่นยังเก็บอยู่ ข่อยบ่ไหว ช่วยใช้ปีงกัดข่อยละบ่นี่ เพิ่นเก็บเพิ่นขึ้นมาแล้ว ไม่ไหวจริงๆขออนุญาตเด้อบ่ไหวอีหลี เมื่อยแห้งเว้ย ลุย ลุยหนองบัวมื้อนี้ ลงไปได้เครื่องเดียวหนึ่งพี่น้อง เพิ่นเพิ่นหอบมาแหละ เพิ่นอาจสิได้หลายกว่าข่อย
แล้วแล้วก็จับกล้องมาไหน
ฮะ ได้ได้มาเลย ต้นเสาโอ้โหพี่น้อง
โอ้ยเมื่อยเด้
อ้าวแต่ว่าปีกกัดข่อยเดียดเดียดเดียดดูนี่ ว้าย
คืน
<coughs> ฮะ ปิ่งประจักพี่น้อง ข่าวหำซะเนาะ <laughs> เอ้ยโทษ ข้าวนี้ ข่าวอันนี้นะ เอานะ เพิ่นได้หลายเติบพี่น้อง เก็บบักบัวกัน สบายดีกล่องหน่อยมานั่งพี่ก็ได้เดี๋ยวปิดท้ายให้หน่อย นางเก็บหมากบัว
สบายดีพี่น้องหนึ่งก้อนนี่สภาพไปเก็บดอกบัวบักบัวมานี่ ก็พอได้กินอยู่ได้ เมื่อยก็เมื่อย เฮ็ดได้ความอยากของนาง
นางต้องลุยตีนางว่ายาน
ปิ้งกับบ่ย่านหยังกับบ่ย่าน
เพิ่งเนี่ยพี่น้อง ได้ปักลายๆหนึ่งเลยพี่น้องดอกบัวหมากบัวที่ได้ก็จะเอาไปขายเนาะ
นี่แหละ ไม่เบิ่ง
หือ ต้นไม้ใหญ่งามอีหลี
เอาเมื่อมือใด
มื้ออื่นเนี่ยมื้อนะมื้อนี้แหละ
เมื่อมืออื่น
เมื่อมื้อนี้แหละตอนแลง มื้อวันศีล เป็นวันศีล ก็เมื่อตอนแลง
บ่ถ่ายเอาหอดก็อยากมาเล่น YouTube คือกันเจ้าหอกระถ่าย
ลองดู มาสาร จากตอก มีหนองพี่น้อง หนองน้ำปลายปลา เหล่นก็ถ่ายเลยแหล้วจะสิได้ออกซ่อง <laughs> ไปเบิ่งหน่อไม้ก่อน นี่เด้หน่อไม้ว่าสิเอาเมื่อปลูกครับพี่น้องหน่อไม้อันนี้งามๆเด้ แหนงมันใหญ่ๆ หน่อไม้มาหาหน่อไม้หาหน่อไม้ เอาอีหยังมันไปปลูกให้ว่าเขาจะเอา
ห่านห่านห่าน
เออ เอาไปปลูกพี่น้อง มาเห็นหลายเถื่อแล้วก็เลยขอเพิ่นซะ ไปไปไปทางใด เอากล้องคือมืดๆว่ะ นี่กล้องมืดพี่น้องเมื่อกี้ อันนี้ก็ต้นไม้บักใหญ่หนึ่งต้นนี้หลายปีแล้วนี่งามไปเลย ต้นสามสาพอดีห่มเลย
ได้นะสิบนาที
ฮะ
ได้นะ
โอ้ยห่างกับซองเนี่ย
ท้องกระทายป้าที่นางขา
<laughs> ไปเลยแล้วย่างมาโลดแล้วไปย่าง ไปเลยแล้วเดี๋ยวสิถือให้ดอก จ้ะนาง
สบายดีพี่น้อง
<laughs> นางสิไปหาหน่อไม้บ้านหญ้านี่เนาะงามไปเลยไว้ให้งัว มันอ่อนแล้วหญ้านี่ฮะ
พวกบัวลายบ่ลง
งัวกินอยู่ป่ะนี่
ไม่จะแส
หญ้านี่งัวกินอยู่นั่นฮะ
กินหือ
อ๋อ อันนี้ลุงเราสาร จากตอก
บ่มีเวียกพากันมาหาหน่อไม้มาต้ม
นางงาม <laughs> ไปย่างจะไปหาทางใดกันย่าง สิพาพี่น้องเข้าป่ามื้อนี้ เข้าป่ามีหมาหน่อย ไปไปไปทางใด สับตุบๆถึกมาซะ
จับคอจุด
พาพี่น้องเข้าป่าเด้อมื้อนี้ไปหาหน่อไม้พี่น้อง ไปหาหน่อ
ได้แล้วที่ที่ให้จับกล้องให้
โอ้ยมาโลดขอเจ้าสองอันก็ได้
นะสิถ่ายนี่นี่กระหน่ำเสียงอยู่แล้วกระย่างไป
เอากระมาทั้งสองขอยกระจับทั้งสองเอา
เอามาขุนี่
เอามากล่องฮะ
<laughs> เอามาขุ เร่งแสงมาก่อน
แห่งสุดๆน้องนา น้องนาของคุณลุง
เอา เบิ่ง งามอยู่บ่เบิ่ง
สบายดีพี่น้อง
คอยบ่ได้ถ่ายดอก
อ้าวคือบ่ถ่ายอ่ะ
บ่
อุตส่าห์ยกมือไหว้สบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุขุสุขคนอยู่เมืองนอกและอยู่เมืองหน้ามื้อนี้สิพาเข้าป่าหาหน่อไม้
ยังบ่ได้กดเด้อ กดกดนะ
เร่งสุดแล้วบ่นี่ กดแล้วเด้อ
กราบสบายดีพี่น้องเนาะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วมาพบกับพรสวรรค์อีกแล้วมื้อนี้สิพาพี่น้องมาหาหาหน่อไม้เนาะอยู่ว่างๆบ่มีเวียกนะเมื่อยนั่งเมื่อยนอนอยู่เรือนแล้วก็สิพากันมาหาหน่อไม้ แต่ว่าผู้ใดแกล้งจักหมอ ออกมาไห้มานา กูนี่จ้ะ หาให้เราเนี่ยเถอะ
พี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาฮอดหนองบัวแล้วจ้า มื้อนี้สิพากันลงเก็บบัวเก็บหมากบัวพี่น้อง หลายมื้อแล้วว่าสิมาก็บ่ได้มา
น้อย น้อยนะ
ฮะ
มื้ออื่นหาวันที่น้อยบ่ ได้อยู่บ่เนาะที่ลงไปนี่
เอา
เด้อพี่น้องที่ลงเก็บดอกบัวหมักบัวแหละ
เดี๋ยวเด้อ ตั้งหลักก่อน ตั้งหลักดีๆก่อนยันโทรศัพท์หลุดมือ
ลงไปนำบ่ฮะ
ก็ลงแล้วเนาะ
มันเลิก เลิกไร
เลิกก็สร้างแล้วลงบ่แม่นข้อยสิลงเข้ามาเลยโอ๊ยเป็นตาย้านแท้
บ่ลงมานำเด้อ เลิกได้ เลิกกระซ้ำนี่แล้วนี่
ปิงมีบ่นี่
ไปถามเทิงจริงค่ะ
ว้า ย้าน
นะครับเพิ่งปีนะ เออมีเด้อหมากบัวนี่เดี๋ยวได้กินอยู่แล้ว
เอาเอาเอาโทรศัพท์นี่มาถือเอาคลิปไปคลิปมัน
เนาะ
นี่จ้าพี่น้อง
มาโทรศัพท์ข่อยนี่ข่อยสิถือเอง เลยจากนาทมนาทีเดียวบ่หานาที
โอ้ยห่างกับโกแต่ทันทีสิได้ <laughs> ยังไม่ได้ดอก
มาเก็บหมากบัวพี่น้อง
ปะ พาไปเก็บหมากบัวพี่น้อง ลุย
หมากบัวนี่ เก็บหมากบัวมากินก่อน หาหน่อไม้แล้ว ลงไปหมากบัว เก็บดอกบัวเดี๋ยวกิน เก็บ ดอกเปิดจับ
พาพี่น้องมาเก็บดอกบัวเก็บหมากบัว ลุยเลยจ้าลุยเลยจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งดู หมากบัวก็มีอยู่ได้พี่น้อง ดอกบัวก็มี ป้านแห่งเลิกแห่งลง สาวนี่ละลง มักเลิกหนึ่ง เลิก น้ำเลิกเลิกพี่น้อง ผู้เบิ่งในเห็นแต่นั่งน้อยๆน้อยๆน้ำเลิกอีหลีพี่น้องลงน้องบัว <laughs> ดอกบัวก็งามงาม เอ้ย ว้ายพี่น้อง